คครรัับจอดยังไม่ถึงนาทีนาทีครึ่งก็ยังไม่ถึงเลยครับล็อกกูไฟจุดล็อกนนั้นไปล็อกดูดิได้าไหมผมมีคนที่จะล็อกทำไมอ่ะผมก็มีคนนี่ล็อกได้ไงอ่ะแล้วเขาจอดเป็นครึ่งชั่วโมงเลยพี่ยังไม่ล็อกของเขาเลยล็อกได้ไงอ่ะอ่าอัดคลิปไปแล้วไม่ลงด้วยถ่ายด้วยยถ่าด้วยถ่ายด้วยได้ด้วยแล้วคุณเห็นคนนั่งในรถไหมครับคุณมายืนอยู่อ่ะโอ้ จอดจังนาแล้วไม่เห็นล็องเขาเลยเพื่อนผมเป็นตำรวจยังดีกว่าพี่เลยพี่พูดตรงๆจริงไม่อได้นพี่มมีตัวไม่จรไงไม่มีเลยตรงไหนแม่ผมบอกว่านั่งอยู่ในรถคุยโทรศัพท์อยู่ผมลงไปยังไม่ถึงสองนาทีเลยพี่โอ้ตำรวจอะไรวะเนี่ยไม่มีศักยภาพเลย